สิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าในหลาย ๆ วิดีโอเนี่ยนะครับผู้บรรยายเนี่ยคุณกัปตันเนี่ยนะฮะเขาก็จะพูดถึงคำหนึ่งก็คือ situation awareness แปลว่าเวลาคนขับเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือผู้ช่วยกัปตันหรือนักบินที่หนึ่งเนี่ยไม่มี situation awareness คือไม่เข้าใจว่าตอนนี้สถานการณ์มันกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ เช่นบางทีเนี่ยนะครับเวลาบินอยู่ในเมฆหรือบินอยู่ตอนกลางคืนมืดๆเนี่ยนะฮะแล้วอุปกรณ์เสียอุปกรณ์ไอตัวที่มันเป็นเหมือนกลมๆไอ้หมุนๆขึ้นๆลงๆอะนะเสียเนี่ยนะฮะบางทีกัปตันไม่รู้นะว่าตัวเองอะปักหัวอยู่หรือว่าเชิดหัวอยู่หรือว่าเลี้ยวซ้ายอยู่หรือเลี้ยวขวาอยู่มันงงมากนะฮะคือถ้ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งผิดไปหรือบางทีเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์มันอ่านค่ามันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีขับอยู่autopilot หลุดงี้มันมีกรณีหนึ่งที่แบบไม่มีใครขับเครื่องบินฮะนึกออกไหมเครื่องบินมันไปของมันเองไม่มีautopilot ด้วยนะก็มีนะคือมันแบบโอ้โหแต่ละเรื่องที่ฟังนี่แบบ โหมหัศจรรย์มากนะครับประเด็นก็คือว่าแต่ละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในห้องนักบินเวลามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วเขากำลังพยายามแก้ไขสถานการณ์ต่างๆพยายามจะเอาเครื่องลงพยายามจะแก้ไขให้เครื่องมันตรงขึ้นพยายามจะเอาเครื่องที่มันกำลังเชิดหัวมากเกินไปเครื่องบินเชิดหัวมากเกินไปเนี่ย มันก็จะ stall สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าผมคิดว่าหลักการนี้เอามาใช้ในการแก้ปัญหาใหญ่ของชีวิตได้ปัญหา sizing ขนาดใหญ่ของชีวิตเนี่ยนะฮะมันจะมาแบบในห้องนักบินเลยแหละแต่ในห้องนักบินโหดกว่าเพราะนี่มีชีวิตคนเป็นเดิมพันหลายเป็นร้อยคนแต่ปัญหาของเราเองในชีวิตมันก็จะมาแบบนี้มันจะมาจากหลากหลายแง่มุมมากๆแล้วมันจะดูวิกฤตสุดๆเลยนะฮะสิ่งที่ต้องทำผมคิดว่าบทเรียนจากการดูไอ้วิดีโอทั้งหมดเนี่ยคือคนที่รอดคนที่เอาเครื่องบินแก้ไขปัญหาได้เนี่ยสิ่งที่เขาทำคือแบบนี้ฮะหนึ่งเขาแบ่งเรื่องก่อนว่ามีเรื่องอะไรบ้างในกรณีของเครื่องบินเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่กันด้วยนะฮะเช่นสมมติคนหนึ่งคุณโฟกัสเรื่องบังคับเครื่องบินไปอีกคนนึงมาดูคู่มือว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้สมมติเครื่องดับไปนะสตาร์ทเครื่องใหม่ sequence เป็นยังไงเขาจะมีคู่มือแบ่งเรื่องว่ามีอะไรบ้างจัดการเรียงลำดับตามความสำคัญก่อนว่าในสถานการณ์วิกฤตอันนี้อะไรสำคัญที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าทำถูกบวกกับกึ๋นของผู้บังคับเครื่องบินซึ่งอาจจะเป็นกัปตันอาจจะเป็นผู้ช่วยนักบินก็ได้แล้วแต่เนี่ยสองอย่างบวกกันแล้วก็ a little bit of luck นะคือก็มีบางอันก็มีแบบโชคช่วยนิดๆด้วยเนี่ยนะฮะ รอด ผมจำได้มันมีเคสหนึ่งผมจำเรื่องเครื่องบินไม่ได้แต่ผมจำได้มันเกิดอะไรขึ้นคือเครื่องบินเนี่ยคุณนะเครื่องบินของไอซ์แลนด์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะมันลงอย่างเงี้ยนะสมมตินี่คือรันเวย์นะ พื้นนะมันลงปักหัวลงมาเนี่ย40กว่าองศาแล้วก็ขึ้นไป40กว่าองศาคือเกือบจะชนรันเวย์นึกออกไหมคือลงแล้วขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะคือรายละเอียดมันเยอะมากแต่ว่าแบบโอ้โหรอดมาได้คือปกติเนี่ยเครื่องลงหักหัว20องศานี่ก็ช็อกตายแล้วนี่หักหัว49องศามั้งถ้าจำไม่ผิด49องศาขาลงอะ แต่รอดนะฮะเคสนี้คือรอด แต่ว่าก็ผู้คนก็ขวัญผวาพอสมควรเวลาคุณหักหัวลงเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเกิดแบบ negative G-force อะของมันจะลอยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือสรุปว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเรื่องของการเหมือนกับไปดูวิดีโอในห้องนักบินคือช่องนี้เขาจะโฟกัสที่ห้อง cockpit เป็นหลักเราก็จะเห็นเลยว่าวิธีการแก้ปัญหาของคนที่มีสติกับสติดีสติไม่ดีเป็นยังไงคือสติไม่ดีหมายถึงว่า panic เป็นยังไงนะครับคนที่เรียงลำดับความสำคัญของเรื่องถูกกับผิดเนี่ยเป็นยังไงแล้วมันผลออกมาเป็นยังไงผมไม่ได้บอกว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุแล้วเครื่องตกนั้นมันเป็นเรื่องเศร้ามากต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกครั้งทุกเหตุการณ์แต่ว่าเราได้เรียนรู้อะไร หลายหลายอย่างเหมือนกัน เวลาเราฟังเรื่องพวกนี้นะฮะซึ่งผมคิดว่าผมแนะนำเลยนะว่าใครที่ทำธุรกิจนะแล้วรู้สึกตัวเองกำลังวิกฤตอยู่นะฮะยังไม่ต้องไปดูเรื่องพวกแก้วิกฤตเลยก็ได้เพราะมันจะยิ่งเครียดไปเรามาดูอันนี้แล้วบางทีคุณอาจจะได้ข้อคิดบางอย่างนะว่าเฮ้ยเออว่ะมันคล้ายๆบังคับเครื่องบินนะแต่ของเราง่ายกว่าเพราะว่าของเราเนี่ยเดิมพันไม่ได้สูงขนาดนั้น แล้วเรามีเวลามากกว่า